สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอเปิดเคสคนไข้ฝังแม่เหล็กไว้ที่ปลายนิ้วมา สี่สิบ ปี ก่อนยอมเผยเหตุผลที่ทำเป็นโพสต์ที่ถูกแชร์ออกไปทั่วโลกออนไลน์เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความหลังพบคนไข้รายนี้ฝังแม่เหล็กที่ปลายนิ้วกลางและนิ้วนางข้างซ้ายมา สี่สิบ ปีโดยเผยว่าไม่น่าเชื่อว่าคนไข้รายนี้ฝังแม่เหล็กที่ปลายนิ้วกลางและนิ้วนางและนิ้วนางข้างซ้ายมา สี่สิบ ปีเอาไว้เล่นไฮโลถอยลูกเต๋าที่ฝังเหล็กมาเอาออกเพราะจะขึ้นเครื่องบินกลัวเครื่องตรวจร้องเวลาผ่าออกมีผังผืดรัดแม่เหล็กไว้แน่นมากโดยหลังจากโพสต์ลงไปก็ได้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายเช่นมีจริงด้วยฝังแม่เหล็กเคยได้ยินมาเขาทำกันคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแล้วตอนฝังเขาทำยังไงครับหมอวัดเขาจะฝนแม่เหล็กแล้วแช่ในน้ำยาฆ่าเชื้อกรีดแล้วดันแม่เหล็กเข้าไปคล้ายกับฝังมุกที่อวัยวะเพศที่เป็นลูกปัดครับพี่ชายคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าโอ้โหเป็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะคุณหมอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ากลัวจังขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ดอท คอม ขอบคุณค่ะ